เบื่อกันไหมครับกับการพอร์ตแตกซ้ำๆและเบื่อกันไหมครับกับวงโคจรเดิมๆที่พอร์ตแตกแล้วก็ต้องเติมเข้าไปใหม่พอเติมเข้าไปใหม่ก็พอร์ตแตกใหม่ถ้าคุณรู้สึกเบื่อครับและคุณอยากออกจากวงโคจรแบบนี้ฟังคลิปนี้ให้จบครับผมจะมาบอกเคล็ดลับดีๆครับที่จะทำให้คุณไม่มีวันพอร์ตแตกอีกเลยและเมื่อคุณรู้แล้วคุณจะเข้าใจว่าการที่พอร์ตแตกมันยากมากๆครับเหตุผลเพียงข้อเดียวเลยครับของคนที่พอร์ตแตกก็คือเทรด overtrade นะครับหรือว่า over lot ครับออก lot size ครับเกินเงินทุนของตัวเองมากเกินไปครับทำให้พอร์ตแตกอันนี้ครับเป็นจุดอ่อนที่ทำให้คุณน่ะพอร์ตแตกนะครับและวิธีที่จะแก้จุดอ่อนนะครับทำให้คุณพอร์ตไม่แตกครับก็คือการ MM นะครับหรือว่า Money Management ครับเมื่อคุณรู้แล้วครับว่าไอ้ตัวนี้มันคือจุดอ่อนของคุณคุณก็ต้องเติมจุดแข็งของคุณเข้าไปครับก็คือไอ้ตัวนี้ครับ MM นี่เองครับหลักการมันง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่คุณเอาทุนนะครับหารด้วยปริมาณ 30,000 นะครับถึง 50,000 นะครับไอตัว 30,000 กับ 50,000 คืออะไรครับมันคือจำนวน pip นะครับหรือจำนวนจุดนะครับที่ทำให้คุณทนกราฟได้ครับเช่นคุณเทรดทองคำที่ราคา 2,400 ดอลลาร์ครับคุณหาร 30,000 ด้วยทุน 1,000 ดอลลาร์แล้วกันครับผมจะยกตัวอย่าง 1,000 ดอลลาร์ครับคุณจะได้หลอดออกมา 0.03 ครับเท่านี้นะครับคุณก็จะรู้แล้วว่าหลอด 0.03 ทั้งหมดของคุณนะครับที่คุณหาร 30,000 ออกมาคุณสามารถทนราคาทองคำวิ่งได้ถึง 30,000 จุดนะครับหรือว่า 2,100 ดอลลาร์ครับราคาทองคำเห็นไหมครับแค่นี้คุณก็พอร์ตไม่แตกแล้วครับถ้าคุณรู้ว่าคุณออกหลอดได้เท่าไหร่และคุณทนกราฟวิ่งได้ถึงขนาดไหนลองคิดภาพตามผมดูนะครับถ้าคุณหาร 50,000 นะครับคุณจะได้ 0.01 คุณสามารถทนราคาทองคำได้ถึง 1,900 ดอลลาร์นะครับในราคาที่คุณ buy ตรงนี้ครับและข้อแนะนำสุดท้ายครับที่จะทำให้คุณเทรดอย่างมีความสุขและพอร์ตไม่แตกนะครับก่อนเข้าเทรดทุกครั้งครับคุณต้องกำหนดจุดขาดทุนครับจุดที่คุณยอมรับความเสี่ยงได้ว่าคุณต้องการจะเสียเท่าไหร่ครับเหมือนตัวอย่างที่ผมยกไปเมื่อกี้ครับทุนของคุณแค่ 1,000 ดอลลาร์นะครับคุณหาร 50,000 ออกได้ 0.01 หลอตถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงที่จะเสียแค่10 ดอลลาร์ครับคุณก็ต้องมาคำนวณจุดเข้าจุด TP แล้วก็จุด cut loss นะครับเช่นคุณเข้า buy ตรงนี้ครับราคา 2394 ดอลลาร์ครับตรงนี้นะครับคุณขาดทุนได้10 ดอลลาร์ครับ SL ของคุณก็คือ 2384 ครับก็จะอยู่ช่วงนี้ครับส่วน TP ของคุณครับอัตราส่วน1ต่อ1ที่ผมบอกไปครับเท่ากันนะครับ1ต่อ1 TP ของคุณก็คือ 2404 ครับก็จะอยู่ตรงโซนราคานี้ครับเห็นไหมครับแค่นี้เทคนิคง่ายๆครับคุณก็จะไม่พอร์ตแตกอีกแล้วครับต่อให้คุณจะเทรดตรงนี้ครับและลงมา SL ตรงนี้ด้านล่างครับคุณก็จะเสียแค่10 ดอลลาร์เท่านั้นครับ